สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ช่องครูผา Channel กันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิจกรรม Kids Kitchen ครัวเด็กๆ เป็นการทำอาหารง่ายๆ สไตล์เด็กๆนะคะ รับรองค่ะว่าทั้งอร่อยและทั้งสนุกแน่นอนค่ะอ่ะเด็กๆจ๋าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
ดังโง่ค่ะ
อ่าดังโงะนะคะ เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะ แต่เราเดี๋ยวเราจะมาทำสไตล์ไทยๆง่าย ๆนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเด็กๆ แนะนำวัตถุดิบค่ะ ที่เราจะใช้ในการทำดังโงะมีอะไรบ้างคะ
แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า
ไม้สำหรับเสียบ สีผสม
อาหารเน
เนย
ยซอสช็อกโกแลตซอสสตรอเบอรี่
อ่าวัตถุดิบมีดังนี้นะคะ เด็กๆพร้อมจะไปทำกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมตัวแป้งก่อนค่ะ เริ่มจากการตวงแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวเราจะใช้เยอะหน่อยนะคะ ใช้ห้าถ้วยเลย สอง สาม สี่ แล้วก็น่าจะหมดพอดีเนาะห้าถ้วยพอดี จะได้ห้าถ้วยพอดีถุงหนึ่งจะได้ประมาณห้าถ้วยนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาผสมแป้งข้าวเจ้านะคะ ถามว่าทำไมเราไม่ใช้แป้งข้าวเหนียวเลยนะคะถ้าใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะแป้งมันจะออกแข็งนะคะเราจึงจำเป็นจะต้องใช้แป้งข้าวเจ้าผสมนิดนึงนะคะแป้งข้าวเจ้าสองถ้วยพอนะคะเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวขนมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะผสมน้ำค่ะใส่ทีละน้อยนะคะเรายังไม่ใส่เยอะนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าแป้งแต่ละชนิดแต่ละร้านนะคะความชื้นจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ทีละน้อยก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยๆผสมตัวแป้ง เมื่อใส่น้ำแล้วนะคะนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนรู้สึกนิ่มมือนะคะคล้ายๆนวดสลามอะค่ะเราจะมีสามสีนะคะใช้สีขาวสีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะจนรู้สึกนุ่มมือค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเตรียมลงมือปั้นแป้งกันแล้วค่ะ เมื่อเราได้แป้งทั้งสามสีครบแล้วนะคะมีสีเขียว สีขาวและก็สีชมพูนะคะเราจะลงมือปั้นแป้งกันนะคะเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดเท่ากับลูกชิ้นนะคะ จะไม่เล็กเหมือนบัวลอยนะคะดังโงะจะเท่าขนาดลูกชิ้นค่ะ ได้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งที่ปั้นเสร็จแล้วนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะโรยแป้งมันหน่อยๆนะคะเพื่อไม่ให้ตัวก้อนแป้งนะคะติดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาต้มกันแล้วค่ะ ใส่น้ำนะคะลงในหม้อเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะเราเตรียมใส่แป้งลงไปต้มได้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้ทุกสีเลยนะคะใส่พร้อมกันได้เลย หุ่นเบาๆเบาๆ แป้งบัวลอยสุกแล้วนะคะเราจะรู้ได้ไงว่าสุกนะคะคือแป้งมันจะลอยขึ้นมานะคะแสดงว่าแป้งสุกแล้วค่ะแล้วเราก็ต้มต่ออีกห้านาทีนะคะเพื่อเช็คว่ามันสุกแน่นอนแล้วนะคะ อ่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะเราเตรียมตักขึ้นมาค่ะและน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อไม่ให้เขาสุกจนเกินไปนะคะไม่งั้นเขาจะเละค่ะ เด้งอะ เมื่อได้ตัวแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเสียบไม้นะคะ ไม้นะคะไปจุ่มน้ำก่อนก็ดีนะคะ เพื่อให้ไม้อิ่มน้ำนะคะไม่งั้นเวลาเสียบนะคะแป้งจะแตกนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ อ่าพี่อุ่นโชว์หน่อย เมื่อเราเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะจะได้เป็นแบบนี้นะคะสวยไหมคะเด็กๆอ่ามันยังไม่จบแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาจี่กับกระทะค่ะให้มีกลิ่นไหม้นิดๆนะคะไม่หอมนิดๆหนึ่งอ่ะพี่หุ่นเตรียมเลยค่ะ
สวยค่ะ
อ่าใช้เนยนะคะไม่ต้องเยอะเกินนะลูกนิดเดียวพอ นั่นแหละ อ่าแล้วเราก็นำตัวขนมดังโงะนะคะไปจี่ในกระทะนะคะ อืม เออหอมเนยอันนี้พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วจ้า
ก็อยู่ไกลอ่ะกวนมันอ่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้วเราราดด้วยซอสช็อกโกแลตและซอสสตรอเบอรี่นะคะเพื่อเพิ่มรสชาติและความสวยงามค่ะ ส่งต่อเลยลูก อ่ะ ส่งต่อเพื่ออะไรคะ เด็กๆลงมือรับประทานได้เลยค่ะ ค่อยๆเคี้ยวนะคะมันเหนียว นุ่มไหม เออ จิ้มช็อกโกแลตเลยลูก แป้งอันนั้นอย่างเดียวแข็ง เป็นไงคะเด็กๆรสชาติเป็นไงคะ
อู้ หูอร่อยเลย
อ่าทานต่อได้เลยค่ะ ไปกิน เป็นไงคะเด็กๆอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราทำขนมดังโงะนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันค่ะว่าเราจะทำขนมอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ